ครับผม
นี่ผมไม่เป็นยาหรอก
ตามช่างมาทำงานมาดูให้หน่อยเร็ว
อะไร
รถแต่ไม่ติด แต่ก่อนมันดีๆอ่ะต้องไปเอาไปทำไมใช้ไม่ได้เลยเนี่ย ปลั๊กไฟแน่นแล้วครับปั๊บติ๊กทำงานอยู่มามามาชี้หน่อยโอ้
ของพี่ผมไม่เป็นยาครับ
เร็วๆ ในท่อน้ำมันเบนซิน นู่นน่ะ เห็นท่อน้ำมันซินจะแสบ เออเพ่งเอาตลับเมตรวัดดิ วัดตรงนี้นี่ท่อแรงดันมัน นี่น้ำมัน ถือไว้ เออโอ้ยอย่าอย่าอย่าโดนโดนขั้วแบตโดนขั้วแบตไหนดูได้ยัง
ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้
ใครจะเป็นกรอบถูกเว้ย
โอ
เล่นลื้อเป็นชิ้นๆแบบนั้น
้ย ไม่ถูกได้ยังไงผมส่งลง ยูทูบ ไว้ดูอยู่
นี่เหลือนี่สปริงกับลูกปืนนี่ ไม่รู้หาที่ใส่ไม่ได้
เราก็ซื้อตัวหนึ่งมาดูตัวอย่างไม่โง่อะไรเออช่างระดับนี้แล้วไหนวัดเอาลำเม็ดวางนี่ เออเดี๋ยวจะดูแรงดันน้ำมันว่าเท่าไหร่เอาลำเม็ดมาดิ ปล่อยลงต่ำอีก นี่เดี๋ยวจะวัดแรงดันน้ำมันหน่อยครับ ถูกต้องไหมนี่หรือผิด ฮะ
เออทำอะไรก็ทำเถอะ
เออ สตาร์ทดูนะติดไหม ไม่ติด หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร แล้วทำไมต้องวัดมันด้วย
จะวัดแรงดันน้ำมันไงเอ้าหายแล้ว
หาไปเนาะ
โอ้ย อ่าไม่ติด โอ้เสียใจด้วยทอดพอว่าเพียงพอ